บางครั้งบางคราก็เป็นการชะล่าใจปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจไปในที่สุด ก็จึงกลายเป็นหมดโอกาส บางคนต้องล้มตายไปในขณะที่ยังไม่แก่ บางคนก็เจ็บป่วยทุกข์ทรมาน บางคนก็ใช้ชีวิตให้เกิดความทุกข์ยากลำบากทรมาน ต้องนั่งแก้ไขปัญหาชีวิต ทั้งที่ชีวิตไม่ต้องมี <coughs> ความทุกข์อย่างอื่นมา ความทุกข์ที่เป็นธรรมชาติก็เบียดเบียนจนเป็นผู้ไม่สามารถที่จะหาความสุขได้อยู่แล้ว ก็จึงเป็นเรื่องที่ประเสริฐสำหรับคนที่ได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงได้ก้าวข้ามพ้น <coughs> อำนาจแห่งกองกิเลส ได้เป็นผู้ชนะเรื่องของการทำผิดทำบาปในศีลทั้งห้าแล้ว ถือเป็นบุคคลอันประเสริฐ เป็นผู้ไม่มีพิษไม่มีภัย ที่จะทำร้ายทำลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย และทำร้ายทำลายโลกใบนี้ธรรมชาติ รวมถึงทำร้ายทำลายตัวเอง ที่เหลือก็คงจะเป็นเรื่องของอำนาจแห่งกองกิเลสที่ยังปลูกฝังยังติดอยู่ในใจ ที่ไม่สามารถที่จะทำให้หมดยุติลงจบสิ้นลงไปได้ นั่นก็เป็นกิเลสที่ทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากเวียนว่ายตายเกิด เราทั้งหลายหากไม่ได้เข้ามาสู่การประพฤติปฏิบัติ ก็อาจจะเป็นบุคคลที่หลงผิดเข้าใจผิด เราต้องหาความสุขปนเปื้อบำรุงบำเรอ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีความผิด ไม่ได้เบียดเบียนใคร แต่ก็ไม่ได้เป็นผู้มีชัยชนะที่จะต่อสู้กับกองกิเลส ไม่มีปัญญารู้ตามความเป็นจริง ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นแล้ว <coughs> ถึงไม่เบียดเบียนใคร เราก็จะถูกกิเลสเบียดเบียนที่จะต้องทำให้หมดอายุขัยกลับมาเกิดอีก แต่ถ้าผู้ใดก็ตามเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญา เป็นผู้มีความเข้มแข็งในจิตใจ ก็จึงเข้าสู่ขบวนการของการขัดเกลา เป็นผู้ประกาศตัวประกาศตน ว่าจะต้องเป็นผู้ที่จะต่อสู้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ดังนั้นขบวนการแห่งการต่อสู้ ก็จึงเป็นเรื่องยุ่งยาก เป็นเรื่องละเอียด